สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะครับ Best n e w นะครับผมวันนี้นะครับเป็นวิดีโอพิเศษนะครับก็คือผมจะมารีวิวเจ้า Steel Series นะครับ 9X หรือว่า 9X นั่นเองนะครับก็ที่มาทำ Unbox แล้วรีวิวอ่าไม่ใช่ไม่ไม่ได้เรียกว่ารีวิวดิเรียกว่ามา Unbox ให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่ามันเป็นหูฟังที่แพงที่สุดในชีวิตที่ผมเคยซื้อแล้วนะครับ เบ็ดเสร็จเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอ,อยากจะได้เจ้าตัวนี้นะครับสตีลซีรีส์เนี่ยที่มันเฉพาะ Xbox Series X โดยเฉพาะหรือว่า Series S ด้วยนะครับคือเพื่อนๆต้องเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของเขาแล้วก็สั่งจากตัวบริษัทเขาเองเลยซึ่งก็อยู่ที่ USA อสเครับผมก็คือเอาง่ายๆคือค่าหูฟังเนี่ยนะ219.99ดอลลาร์นะครับบวกกับค่าชิปปิ้งสิ9 9กดอลลาร์นะครับรวมไปทั้งหมด239.98ดอลลาร์นะครับตีเป็นเงินไทยก็ประมา,ะมาณนะ9,000 11บาทนะครับผมบวกค่าภาษีนำเข้าอีก1,690เ้าบบาทนะครับรวมทั้งหมดเป็นเงิน1 7 0 1บาทจุดยี่ห้าสตางค์นะครับผมมันเป็นหูฟังที่แพงที่สุดในชีวิตผมละนะครับก็เลยจะมาดูกันสิว่ามันคุ้มกับราคาที่มันเสียไปไหมนะครับผมจะไม่ได้เอาไปต่อเครื่องอะไรให้ดูหรอกนะครับแต่ว่าก็คือจะเปิดให้เพื่อนๆดูแล้วก็มาดูว่างานมันคุ้มกับหมื่นกว่าบาทที่เสียไปไหมนะครับผมไปเล s โก จะจะส่งโดย DHL นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสั่งจากทางเขาเองเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าโซนเอเชียนี่น,นะครับจะส่งภายในเจวันนะครับโดย DHL นะครับผมขอโทษนะครับที่ติดอ่างพอดีว่าแบบเสียตังค์เยอะไงติดอ่างเลยเออประมาณ7วันนะครับไม่เกินนั้นนะครับผมเคเราไปลูกันเลย let's go นี่โลโก้นะเป็น DHL นะครับส่งมานะครับ แม่งแพ่งเกินนิดนึงนะมงใจใหู้ชาไหมเนี่ยอันนี้นี่นะครับต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าที่จริงผมเป็นคนไม่ค่อยซีเรียสหรอกเรื่องเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าประเด็นก็คือว่าตอนเนี้ผมทําหน้าที่เป็นสตรีมเมอร์แต่ไม่ใช่ในเฉพาะยู u ูบนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆังไม่ทราบนะครับไปติดตามมาได้ที่ทวิตนะครับ พอตอนนี้ผมสตรีมอยู่2ที่นะครับส่วนใหญ่แล้วปัจจุบันจะไปเน้นทางทวิตมากกว่าและคราวนี้เนี่ยเหมือนกับว่าหูฟังที่ผมใช้น้ำปัจจุบันกับทวิตเองไม่แน่ใจว่ามันมีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าเสียงเนี่ยมันไม่โอเคเลยนะครับเสียงมันต้องบกเสียงมันสะท้อนอะไรอย่างเงี้ครับก็เลยยอมเสียงเงินครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะนี่มันคือกระดาษอะไรวะเนี่ยให้มันทําทไมวะหรือต้องเอาไปจุ่มน้ำถึอนจะเห็นอักษรอะไรเปล่าวะ แกด่าดูเนื้อดีๆแปลกๆแต่ว่าทำอะไรก็ไม่รู้นะครับเอาช่างเอาไปว่าช่างเถอะนะครับโอเคในเพ่เอกของงานอยู่ตรงนี้นะครับเรามาดูกันแค่จับแค่จับนี้ก็รู้สึกถึงพลังนะครับอืมเบสไวเลสเฮดเล็กเอ้ยเฮด เป็นอะไรวะลิ้นพันกันปึบแป๊บเบส Violet Headset for Xbox นะครับ Steel Series นะครับ Arctic 9X Violet ป่ะเราไปดูกันฉีกแม่งเลยแล้วกันนะอ่ะพูดถึงไม่ต้องพูดถึง,ถ,งถึงมาติกเนอะช่างมันยนทิ้งนะครับพูดถึงคุณภาพก็กล่องอะไรอย่างนี้นะครับอืให้มพนดูอ่ะ USB charging cable รู้สึกจะเป็นยังไม่ใช่ USB ตัวนี้จะยังไม่ใช่ USB C หรือเปล่านะครับเป็นไวเลสเป็นบลูทูธนะครับก็คือตัวนี้ไม่สามารถเราไปใช้กับ P5 ได้ย้ำนะครับ P5 ใช้ไม่ได้นะครับเป็น P5 ต้องเป็นตัวเอ่อเ่อ7 C 7 7 X อ่ะโทษทีครับ7 X ท้ายนะครับโอเค o x เนี่ยดีไซน์ for Xbox นะครับซึ่งของผมที่มีเนี่ยเป็นตัวซีรีส์ X นะไอต9นะครับอันนี้ก็คือโดยรวมนะครับเบสเฮดเซ็ตเกมมิ่งอันนี้ก็คือเป็นพวกเอ่อพ,พวกเขาเรียกว่าสื่อเกมดังๆทัง้งหลายนะครับ PC Gamer IGNT 3เออะไรพวกเนี้ยนะครับเพื่อนๆก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้วสายเกมเนาะว่าเขารีวิวตัวนี้ออกมายัางไงอะไรบ้างนะครับโอเคเราไปดูข้างในกันเลย สักครู่นะครับต้องยังไงวะอย่างนี้เหรอเธอมันยังไงอะ่ะนะมือนี้สั่นไปหมดเสียตังค์ฮะแต่ว่าเพื่อการสตรีมที่คุณภาพที่ดีกว่านี้แล้วเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องมาฟังเสียงแตกนะครับก็ต้องยอมครับ ถ้าเกิดว่ามันยังเป็นอยู่ก็ช่างหัวแม่งและไอ้เหี้ยไม่ใช่รอเล่นนะครับผงก็จะหาปัญหาต่อไปนะครับก็ถือซะว่าเป็นบทเรียนเนาะถ้าเกิดมันยังไม่หายนะโอเคครับแขย่าน,นิดน,นึงนะครับเขาซิลอย่างแน่นเลยนะอ่ะเปิดมาก็เป็นสีเขียวสวยสดงดงามนะครับเหมาะกับตัวเป็นตัวเอ็กบล็อกนะครับมีที่ดึงนะครับเราสามารถดึงออกมาได้นะครับ ดึงออกมาเลยก็จะเจอฟอร์กอรีนะครับเพื่อเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยวะด้านข้างเป็นพลาสติกแข็งๆนะกระดาษอย่างที่บอกครับคุณภาพดีนะครับผมเขียวแปดเลยเดียวเอากบอกคุณเลย่นะเรามาดูด้านในนะครับฟอร์กอรีนะครับ ก็เปิดน้นมานะครับก็จะเจอเป็นตัวโทษน,นะครับเป็น USB นะครับหน้าเป็นที่ชาร์จนะครับผมก็เป็นหัวชาร์จแบบอืยังเป็นตัวเก่าอยู่ครับยังไม่ใช่ USB C เนอะแต่ไม่เป็นไรครับเรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับโอเคเราไปดูพเพจของงานกันดีกว่า Let's go ็หยิบออกมาเลยนะครับมันมีตัวนี้ที่หยิบออกมาอยู่เป็นสีดําเขียวนะครับบ่งบอกถึงสัญชาติเลยว่ากูนี่มาเพื่อเอกบ็อกเลยนะครับผมมีกลิ่นมีกลิ่นใหม่ครับผมมีกลิ่นใหม่นะมีกลิ่นแบบกลิ่นแบบของใหม่ะนะอ่าเดี๋ยวผมขอจับด้วยอืมอ่ะมาโฟก,กัสให้ดูกันนะครับ โอเคตัวหูฟังสามารถหมุนได้ประมาณนี้หมุนได้แค่องศาตามนี้นะครับหมุนไปมากกว่านี้ไม่ได้นะนะครับแล้วก็ด้านข้างเขียนเป็นสตีลซีรีส์สวยสดงดงามนะครับสกรีนนะคืนไปกับผิวเลยนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นโพลีคาร์บอเนตหรืออะไรนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยตรงนี้เป็นกำมนเป็นเหมือนเป็นผ้ากเรียกผ้าเลยวะ ทุกอย่างเน่เอาเป็นว่ามันเป็นผ้าอะไรไม่รู้อะแต่ไอ้ตัวน,นี้ดึงเป็นแบบน่าจะไปเอาไว้ปรับนะครับตรงนี้สามารถดึงได้แน่นดีนะครับแล้วก็วัตถ,ถุดิบตรงนี้เป็นยางอย่างดีนะครับผมอืมมาดูในส่วนด้านในตรงอันนี้โหนุ่มมากครับน่าจะเป็นโฟมหรือไม่ก็อะไรสักอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันอีกอะนะนะ ส่วนปุ่มทั้งหมดมีจุดสามมีสาย3 5ุในอนาคตเปิดขยาะต่อสายสาจุด้านะครับตัวตัวนี้เป็นตัวสายชาร์จ USB เนาะแล้วก็อันนี้เป็นบลูทูธนะครับส่วนอันนี้เป็นตัวน่าจะเป็นตัวเปิดปิดเครื่องนะครับตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดเครื่องนะตัวนี้เป็นตัวแพร่บลูทูธนะครับแล้วก็ตัวนี้เพิ่มเสียงลดเสียงตัวนี้เป็นตัวมิวไมค์นะครับผมส่วนไมโครโฟนเนี่ยครับเป็นระบบนี้ นะครับสามารถดึงออกมาได้จากตรงนี้นะครับอ่ะพอรวมออกมาแล้วจะประมาณโทษนะครับมันเบื่ออ่ะก็จะประมาณนี้นะครับอืมตัวสายไหมนะครับหักเหี้ยรอเล่นสามารถมันสามารถงอได้นะครับผมแมวแวีมวอ่ะไม่ว่ามันงอได้แล้งอให้ดูเฉยๆนะครับ มีเสียงเอฟเฟกตในการงอด้วยนะครับแล้วพอจะเก็บก็เก็บเข้าไปนะครับอย่างนี้นะครับจึ๊บอืมสวยดูดีนะครับส่วนเรื่องเสียงคิดว่าต้องไปลองตัวด้วยตัวเองนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการอันบ็อกเนาะเจ้า Steel s t e ลซีรีส์เอนะครับจากทางสต e ลซีรีส์เองนะครับเอ้ยเจ้าซีรีส์ 9x ลืมไปไม่ใช่ซีรีส์ x โทษทีนะครับลืมอีกแล้วก็หวังว่ามันจะช่วยเหลือผมนะครับในการสตรีมให้เพื่อนเพื่อนดูอย่างมีประสิทธิภาพได้มากขึ้นนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเสียเวลาเข้ามาดูนะครับขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามาดูนะครับส่วนกล่องตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะฮะอ๋อข้างหลังมีอะไรวะเป็นเป็น,เ,ปนเออเฮ้ยมันแนบนวดอะไรมาให้ด้วยวะอ๋อเป็นมินเป็นเมนนวลแล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับ โอเคจบไปแล้วนะครับ,ก,บการกัน Unbox เจ้าสต e ลซีรีส์ 9X นะครับ for Xbox แล้วก็สามารถเอาไปเอาไปสามารถเปิดบูทูธได้กับมือถือนะหมายถึงว่าคุณเอาไปฟังเพลงนอกบ้านก็ได้ครับแต่ประสิทธิภาพในการฟังเนี่ยผมก็ว่าน่าจะดีในระดับหนึ่งเลยหูฟังเป็นหมื่นเนะมันจะไม่ดีได้ยังไงวะเออใช้กับ PC Xbox สมาร์ทโฟนนะครับ โอเควันนี้ผมแบ็กสนิวไปก่อนนะครับเจอกับทุกคนในคลิปหน้าถ้าชอบนะครับกด follow กด follower ได้ในในทวิตนะครับกด subscribe ได้ในยู u ูบนะครับกดไลค์ได้ยิ่งดีนะครับจะสปอร์ตผมไปอย่างมากนะครับเพื่ออนาคตในเพื่อคอนเทนต์ในอนาคตนะครับผมก็ยังไงเจอกันทุกคนเทคแคร์ครับบ๊ายบาย